ก่อนจะไปทำ quest ทรายขอแจ้งข่าวดีนิดนึงก่อนนะคะสำหรับใครที่ทำ Epic Quest ที่ขึ้นในหน้าจอนี้ทั้งหมด ซึ่งเป็น Epic Quest ประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ครบทุกอันนะคะ ก็จะได้ Pickaxe ที่ชื่อว่า The Breathless Blaze นะคะ ก็จะได้ทันทีที่ Fortnite Chapter สอง ซีซั่นที่ หก เข้าค่ะ ดังนั้นก็ดูวิธีทำได้ที่ช่องทรายนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวทรายจะทยอยอัพให้ดูทั้งหมดเลย เพื่อนๆสามารถ support ทรายผ่านการใช้โค้ด Beauty and the Bed ในช่อง Support a Creator ก่อนที่จะซื้อสินค้าในร้านค้า หรือว่า Donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอเลยค่ะ Collect chocolate boxes ข้อนี้เราจะต้องไปเก็บกล่องช็อกโกแลตที่กระจายอยู่ สาม เมือง ต้องบอกก่อนว่าไม่จำเป็นจะต้องเรียงลำดับแบบทรายนะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวก จุดแรกของทรายนะคะ ก็จะมาที่ Pleasant Park อันนี้มันจะอยู่ที่บ้านโมเดิร์น ลงที่ชั้นบนสุดนะคะ มันจะอยู่ข้างเตียง เพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปกด Interact ก็จะผ่านแล้วค่ะ กล่องช็อกโกแลตกล่องต่อมานะคะ ก็จะอยู่ที่เมือง Holly Hedges ที่เมืองนี้นะคะ มันจะอยู่ที่บ้านขวาล่างของเมืองค่ะ พอมาแล้วนะคะ ก็บ้านขวาล่างนะคะ จะเป็นบ้านที่ชั้นล่างเป็นอิฐ แล้วก็ชั้นบนเป็นไม้สีเขียวๆ เข้าไปแล้ว เข้าประตูออกซ้ายนะคะ มันจะอยู่บนโต๊ะอาหาร กด Interact เหมือนเดิม เราก็จะเก็บกล่องที่สองได้แล้ว กล่องสุดท้ายนะคะ ก็จะอยู่ที่เมืองรีเทโร มันจะอยู่ที่บ้านกลางล่าง บ้านกลางล่างหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ติดกับสนามบาส แล้วก็มีเจ้า character ที่เป็น character หมาที่เราสามารถจ้างเขามาเป็นลูกน้องได้นะคะ เวลาที่เข้ามาแล้วก็ให้ขึ้นบันได พอขึ้นบันไดเจอห้องแรกนี้ก็เข้าไปเลยนะคะ มันจะอยู่บนเตียง เก็บเรียบร้อยค่ะ กล่องช็อกโกแลตทั้งสามกล่อง